สวัสดีสบายดีพี่น้องยามมื้อเช้ายามมื้อเช้า พ่ออีแม่เพิ่นไปไสเพิ่นหมานปลาคือแนวใด ได้หยังล่ะแม่
ไปหาของงัว
ไปหาของงัวว่าติ กินข้าวกินน้ำไป
เออกินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
ตกคักตกแน่เนาะฝนก็ได้เนาะ
กินมาแล้วบ่ กินมาแล้วบ่
<coughs> บ่ครับ
ตกมันปีละปีนี่
เอ้อ
ตาเขาบ่ได้
ตกหมดปีพุ่นละมืดอยู่พุ่นอีกแล้วพ่อ
นี่อาจจะบ่ตกดอก
อย่าจะตกเถอะเนาะ ตกบ่ตกมื้ออื่นนั่นซุมลูกซุมหลานก็สิหนีแล้วเนี่ยบัด
แม่น
เออ
เอ๊ะมันไปถึงมานั่งพักเป่าเลยเนาะ
บ่อยู่ได้ป๊าดอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งพอดีพอเอ้ยซ้ำบ้านเจ้าของเอารถมา บรรยากาศช่วงเช้าประมาณ8 โมงครับพี่น้อง มาใส่สิทธิ์คนละครึ่งใส่บังเป๋าเอาได้หยังเนี่ย
ได้
เนี่ย
ซิปชูได้ขนมได้กาแฟได้เอ็มร้อยเป๊ปซี่
โอ้ยใส่แต่คนละครึ่งอยู่นี่สิ มันกลายคนละครึ่งแล้วพี่น้อง บรรยากาศอยู่บ้านหนองคูครับมื้อแลงมาพ้อกันพี่น้อง เวทีเรายังตั้งอยู่ที่เดิมนะครับไม่ไปไหนไม่อันนี้ต้นหยังวะต้นบักเวอร์ที่นี่ นี่ไหม
ต้นบักนาว
<coughs> เวอร์คือเน่า
ต้นบักนาวสี
บักนาวสีคืออะไรคือมีแต่บักนาวสีเขียว
บ่แล้วพูดแล้วทางมันสุกอยู่ทางพุ่นเลย
นี่
บักนาว ช่วงนี้มันหัวก็เป็น
โอ้ เป็นอยู่ตัวนี้ไม่หวานว่าเป็นไม่อยู่โรงเรียนพี่น้อง
ทางพุ่นแทงหลายมาเก็บไปหมู่บ้านมันก่อน
เวทียังอยู่ที่เดิมนะครับเดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้ ว่าเวทีวงหนึ่งสิสมทบสิเฮ็ดแบบใด ผู้ข่าว่ายากขึ้นแล้วเมื่อคืนก็ฝนตกนะ ตอนตกลงคันมันโดนกับเอ้ยเสร็จเลย แห้งคักแต่ว่าบ่โดนปานใด สิมาตั้งได้บ่สนามก็ล่มคือหยังนี่ ขี้ตมก็เต็มเดินอยู่ จังไดก็แล้วแต่ผู้บริหารเพิ่น ชี้เป้ามาแล้วว่ามื้อแลงมีครับ มีสองคณะสองเวที กะว่าสิเฮ็ดจังได จังมาเบิ่งพี่น้องเอานี่รถแห่สิไปไสนี่พี่ เออเปา
ไอ้เนี่ย
นี่รถแห่เฮา
เอาเดี๋ยว
เต้นรถแห่กันฟังหน่อย สิหมดเขตแล้วพี่น้องเอ้ยเหลืออีก2 มื้อ3 มื้อครับ วันที่5มื้อลอยกระทงมื้อสุดท้ายวันที่4
รถแห่รถแห่
แต่ว่ามื
เบิ่งรถแห่กัน้เฮาไงบ้าง
อทอด วันที่5เป็นมื้อสุดท้ายครับ
ไอ้ไงขาย่างขึ้นนะครับ
แต่ว่ามันยากอย่างน้ำกูพะนะ
<laughs> อย่าแล้วลม
นี่รถแห่ครับพี่น้องเว้ย
รถแห่
ไป
ดินข้าว
ไปมัน ไปหากินทางไหนเนาะพ่อเอ้ย เด่นเศร้า รถแห่เล็กครับรถแห่แห้งครับพี่น้อง แห่เปิดเศร้า เดี๋ยวเบิ่งสนามตีล่ะ สิเฮ็ดได้บ่เวทีพี่น้อง <coughs> เฮ็ดได้บ่ล่ะเวที เขาก็อยู่กันจังซี่แหละพี่น้อง7 มื้อนี่พอดีพอดีนับเบิ่ง <coughs>
เดี๋ยวมือมามันเต้
จักสิเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าแปลกแปลกแท้ปลาหลาดสร้างคือปลารดจักสิทำสันใดจังสิเป็นปลาข้าว อยู่กันจังซี่ล่ะพี่น้องเมื่อใดก็ย่างไปย่างมานอนเล่นอยู่จนว่าค่ำ จังมุมมือมุมเว้นเนาะ เมื่อคืนก็ว่ามีรถว่าสิ เข้าไปในเมียงสีเกียรติอยู่ว่าสิอยากไปเบิ่งบอลบ่มีรถซ้ำ บอลล่าสีสไลด์ไหม
น้องเขาเตะ
ล่าสีลีกสองกำลังท็อปฟอร์มกำลังเป็นจ่าฝูงก็เลยอยากไปเบิ่งว่ามาใกล้สนอกว่า
เตะขึ้นบ่ เขาเตะมาขึ้นบ่
เตะแล้วผลสรุปเสมอ2-2
โอ้
เสมอ 2-2 กับตาด
เขาได้ก็สดพร้อมบ่เนี่ย
ไทยอยู่
อืม
เทิงไทยเทิงถอด จนว่าน้ำมันหมูสิหมดล่ะ
ครับ อืม โอ้นอนสบายครับมา นั่นนะ
อยู่กันยังสี่ครับพี่น้องอยู่หม่องเก่าคือเก่าเหมือนเดิมบ่ทันไปไสมาไส รอเบิ่งช่วงบรรยากาศ ที่วงหนึ่งเขาสิมาสมทบครับ เพิ่นสิเฮ็ดไปจังไดมาจังได จังมาเบิ่งมาลุ้นกันพี่น้อง ลิ้น มาหยอดมาเรื่อยฝนน่ะ หลังจากตกแล้ว ก็ขึ้นกับน้ำเต็มนี่นี่พี่น้องแต่ว่ามันยุบลงแล้ว สภาพสนามนี่รถใหญ่ลงบ่ได้แล้ว ตามที่เบิ่ง <coughs> รถใหญ่ลงบ่ได้เลยครับ เมื่อวานก็เป็นหูบกามขึ้นมาเนี่ยแล้วบ่มีน้ำน้ำบวกนี่ครับ แต่มาตกเพิ่มเมื่อคืนอีก ตกเพิ่มเมื่อคืนอีกไหมพี่น้อง ถ้ามันแห้งคือเก่านี่จังคักก็เก่าอีก มันสิไปตั้งได้บ่เวทีสภาพสนาม แล้วคนสิเฮ็ดจังไดล่ะครับ นี่ขนาดสิเอารถเขามาเก็บอุปกรณ์ยังยากนี่ครับนี่คือต้องลากอยู่แล้วล่ะ ก็สิถอยเอาของก็สิยากอีกล่ะ ถอยเอาของบ่แม่นของง่ายครับ อุปสรรค ทั้ง ไทบ้านเพิ่นว่าเพิ่นถมช่วงก่อนปีใหม่ บ่สนาม เพิ่นถมใหม่ครับสมพ่อหน้าดินเป็นแล้วๆอยู่พี่น้อง ยามคนยางขนาดคนยางยังมึบมับมึบมับเด้พี่น้องนี่ ยามคนยาง รถลงมามันก็ล่มแล้วบัดนี้ ล่มแท้ล่มแท้แน่นอน ตามที่บอสโจเลาโพสต์ก็ว่าสองเวทีประชันกัน สองเวที เอา คันแล้วแต่เพิ่นน่ะว่า คันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเท่านั้นแหละเนาะ แต่ผู้ข้าก็คิดยากนำเพิ่นอยู่นั่นแหละ สถานที่มันเป็นจั่งซี้เนาะ ถ้ามันบ่ตกมื้อคืนก็สิไคอยู่พี่น้องครับ ดันมาตกมื้อคืนอีกแล้ว ซาดซะบัด บ่มีหม่องใดแน่นจักหม่องเลย ย่างไปไสมึบมับมึบมับไปหมดเลย ไปบ่บัวละ ฝนก็ได้ ยังขี้ฟ้ายังไหลย้อยๆ อยู่ ปานช่วงเดือน 8 เดือน 9 โลด ขี้ฟ้า ขี้ฟ้ายังไหลอยู่ครับ สภาพสนาม สภาพสนามล่าสุดพี่น้อง สภาพสนาม ขอบคุณทางเจ้าภาพพ่อเอกแม่หน่อยครับ มื้อเช้านี่ก็ได้นำหมูมาให้ทีมงาน มื้อคืน มื้อวานช่วงบ่ายก็เอามาให้ มื้อนี้ก็เอามาให้อีกแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ก็เฮ็ด มีอุปกรณ์เครื่องครัวอยู่ดอก เฮ็ดสู่กันกิน ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง มันไม่พอ เฮ็ดไว้เหรอไหม ผัดเลียสำเภาไหม ผัดกะเพรา ลืมเบิ่งเว้ย เปาบ่ได้ล้างใบกะเพรามันบ่เปา
ก็ล้างอยู่ บอกเปา
คือเป็นสีหยาๆ วะ คือเป็นสีหยาๆ ซั่นน่ะ
ก็ล้าง
กินข้าวกินน้ำกันก่อน นั่น ว่าแล้วว่ากูบ่ลืม เอาใส่แล้วยังคิดพ้อไหม นั่นล่ะมันเป็นยาดีสร้างหัวมันเถอะ เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ